นอกจากจะแค้นได้จัด
ลงไม้ ลงไม้มีสองตัวปะบอท ใช่ปะ
ยิงใคร
ยิงมันดิยิงมันดิ
Marked a location.
คนเหรอ
บอทมั้ง
อ๋อ
I need a weapon.
ไม่มี skin อะลองแล้วกันลองคนไม่ใส่ skin มาแล้วกัน วิ่งไปต่อยเฉย
ยิงได้ต่อยตายเหรอ โคตรหิวบัตรอะของเรา
วิ่งไปต่อยเฉย
หิวบัตรอะโอเคเออส่วนนั้นน็อกก็รู้นะ
ถ้าคนแล้ว ก็ตาย <laughs> วิ่งไปต่อยเฉย
อืม ผมมันง่วงนะ ทำอะไรก็ได้
ตรงท่าน้ำก่อนก็ได้
I got supplies.
ว่าละ
นี่
ไอ้เหี้ยพี่
กูว่าละกูบอกแล้ว
รถเยอะ
บอกแล้วขี่ห้าวไว้แม่งเช็คให้อย่างเลย อยู่ไหน
พี่ยิงล่อหน่อยดิ
ยิงอยู่ไหนกูบอกอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ไอ้เหี้ย
Watch out!
อืม
โห
อืม
เชี่ย
ขี่มาไม่เช็คห้าเลยก็บอกอยู่ระวัง เก็บดอกให้หน่อยดิ
เขาจะน็อกละเฮ้ย
โอ้ยกูใส่คลิปนี่เลย ไก่ยำไม่ได้ไอ้ยี่แม่น้ำไอ้สัตว์
เวลาหิน
แต่พี่หนุ่ม
เฮ้ยไม่ใส่
กี่ตัวกี่ตัว
เออตัวนี้แหละ
หรือเปล่า
กี่ตัวกี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันถามอีแบบอีมชน
ไม่ไม่รู้
ผมเห็นแค่หนึ่งตัว
ยิบกี่ตัว
ผมเห็นตัวเดียวแต่ไม่รู้มีกี่ตัว
บอกแล้ว ขับรถ
มันตายยังอ่ะพี่
จะขับรถ
ล็อกอยู่
มันต้องขึ้นมาตรงเช็คตรงนี้อยู่แล้วเรายิงบอทอ่ะมันได้ยิงอ่ะมันได้ยินเข้าใจปะ
มาดิ ผมก็ไม่รู้มันข้ามไปยัง
Marked a location.
มาเหรอ
ไม่รู้
ถามพี่หนุ่ม
ขึ้นมาก็ยิงอ่ะแต่เดี๋ยว
มีเหรอ คนปะ
คน
หน้าตัวท้ายตีนะ
นอนเลยมัน
ลง เก็บของนะ
ชุดขาว ของเยอะปะ
มีลูกเจ็ดคอมเพล ถึงเขียวแบ่งเอาแบ่งเขาแฟนผมปะ
คอมเพลนถ้าไม่เอาขอเดิน
เอาเลย
นี่เราเดินทางนี้ก็ได้นะไปไม่ต้องขับรถหรอก
ไม่ไม่เดี๋ยวขี่รถไปแล้ว ไม่ไม่ถกวงลงไปมันฉีกหนีไกล กันเผื่อเกียรติมา
เดียว อุ้ยอุ้ย ไหนวะ
เปล่า
ตรงไหนวะน่ะ
หลังหิน
เอาหินไหน
น็อกตรงนี้
Watch out!
ตีมันนี่ นี่โฮมเหรอพี่ เราเหรอ
ตรงนี้ถ้าซ้ำได้
Marked a
วงซับ
ซ้ำให้หน่อย
location.
ไหนอะ
บอกล่อยักษ์ไปแล้ว
ผมไม่เห็นอะ
ที่หนึ่งอ่ะวิ่งเข้าวง
Marked a location.
ยิงได้ตัวหนึ่ง
เอาเข้าวงเลยเหรอพี่ มันจะโดนหน้าหลังอะ
อุ๊ย
เกียรติระวัง มันจะโดนหน้าหลังเราอะ
ลงมาแล้วนะลงมาแล้ว
ขับรถ
หึ
ลงซ้าย
ขับรถขับรถเข้ามา
ไปซ้าย
เราต้อง
Marked a
ซ้าย
เข้าวงกัน
location.
แปลงก่อนเลย
เฮ้ยนี่แล้วอ่ะ
ไปเข้าวง ไปเข้าวงกันก่อนเลย
Marked a location.
เดี๋ยวยิงค้ำหลังให้
เจ็บ
เกียรติวิ่งมา
เดี๋ยวขวายิงกูอีกแม่ง
อืมโทษไอ้เกียรติ ยิงตัวไกลอยู่
มันก็มีขวาไอ้ซ้าย
เอาวงพี่
ตามหมดไหม
หลังหินพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
24ไหมเนี่ย
ค้ำหน่อยนะ ไม่มียาไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
วงมาพี่
ใช่จะมาเก็บหน่อยโอ้โหไม่มีอะไรสักอย่าง
ชิบหายอ่ะ ไม่ทันพี่มาผมมียา ผมมียาให้พี่มาเลย ผมกำลังแปะเดินหน้าครับมัน วิ่งทันวะพี่
ทัน
ทันอยู่มั้งวงช้า
เมื่อกี้กินยาน้ำอัดมาแล้ว
ผมทิ้งนะผมทิ้งยาให้ละสามก้อน ผมเก็บมาเจ็ด โอ้โหวงเหี้ยจัดเลย
ยิงสายยิงสาย
มีปั๊มแม่น้ำปะพี่อะ ปั๊มมาก่อนนะผมปั๊มอยู่
ยิงซ้ายไม่ได้หรอ
น็อก
ยิงซ้ายไม่ได้แล้วซ้ายโคตรโล่งเลย
พี่น็อกสอง
ถ่วงเวลาไว้จะออกขวายิงให้
ไม่พี่วิ่งเข้าซ้ายผมได้ปะ
เนี่ยก็ยิงซ้ายขวา
น็อกสามพี่ แล้วขวาเลย เดี๋ยวพี่สวย
ตาม
Never underestimate the power of the Scouts Code.
มันสัตว์พีพีก็อดรู้จักว่า
Code.
We're the best.
Code. 2, 3, 4, code. Code. 2, 3, 4, sir. 2, 3, 4, duty. Armed and ready. Yes, armed.